ทำไมไปอยู่ในนั้น ไรเฟิล จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บแม่ก่อนไรเฟิลจุ๊บจุ๊บลูกจุ๊บ โอ้ยอะไรขนาดนั้นนะลูก อะไรขนาดนั้นนะคะ จุ๊บจุ๊บแม่ก่อน เสื้อผ้าหนูยังไม่มาเลยลูกอ๋อ ชอบลงไปอยู่ในนี้นะ ลูก อ๋อนั่นแหละ ไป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  เดี๋ยวทำตัวดีเดี๋ยวแม่ให้กินนม ไอ้น่ารักจังเลยเด็กคนนี้น่ารักจังเลย ไอเด็กคนนี้ขี้งอนมากเลยด้วยขี้งอนเหรอขี้งอนเหรอ ขี้งอนเหรอหน้าเป็นแผลมาแล้วลูก โอ๊ยไหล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  จุ๊บจุ๊บยัง อ่ะ เป็นเด็กดีให้กินขนม นี่นี่นี่หูหน้าหนูเป็นแผลหมดแล้วลูก ทำไมหนูเอาหน้าไปอยู่ในกรงล่ะครับหืม ดื้อมากเลยนะเราเนี่ยหืม แม่ไม่ให้หนูเดินเล่นนะวันนี้ งอนแล้วชอบหนีไปนอน เด็กดื้อเด็กดื้อต้องมาจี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  เดี๋ยวเสื้อหนูมาแล้วนะลูก